อย่าคำนึงถึงอดีตที่ผ่านไปแล้วด้วยอะไรทั้งหวานชื่นขื่นขมระทมทุกข์ของปวงจิตที่ผ่านมาเหมือนสายน้ำที่ไหลไปแล้วไม่ยอมหูนกลับคืนมาอย่าห่วงใหยถึงอนาคตยังมาไม่ถึงเพราะเราไม่สามารถจะรับประกันกับตนเองได้มือื่นนี่ซิมีบอ,ม,อมันซิมับสบอจงหนยนี้ไว้สั้ ที่บอกว่าไม่พึงกำนึงถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัตถะตัถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทรามณภูหาเยผู้ใดเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนนอย่างจำแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแลนพึงพ่อพูนอาการเช่นนั้นไว้ คำนี้มีความหมายลึกซึ่งอะไรล่ะคือธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้ามันเกิดอยู่นี่ธรรมนั่นแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างจึงเรียกว่าธรรมอลมหันใจเขานั่นก็ธรรมลมหายใจออกนั่นก็ธรรมงานแง่งาแม่อยู่นี่ตั้งแต่เกิดจนป่านนี่บ้านเดียวเศรเมื่อยเจ๊เขอนเฉพาะหน้านีู่้มันเขา ยึงว่าเห็นทมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอยู่นี้ก็หันใจอยู่นี้อยู่หันก็หันใจอยู่นั้นไม่งอนแงนคก่อนแขนพอบพูนอาการที่รู้อย่างนั้นไว้ความคิดเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้รู้มันขณะน,นี้ความคิดปัจจุบันนี้ถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นผู้เข้าถึงปัจจุบันธรรมอดีตก็ไม่อยู่อนาคตก็ไม่อยู่ชีวิตจริงๆอยู่ในปัจจุบันนี้ ไม่ได้อยู่ที่อดีตไม่ได้อยู่ที่อนาคตเมื่อมาถึงปัจจุบันเห็นได้อย่างชัดเจนก็จะไม่มีความทุกข์เพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราไม่ค่อยจะอยู่กับปัจจุบันนั่งอยู่ในหุ่นคืดเมื่อบ้านผลคืดไปหาปี่กายพี่กรผลคืดไปิ้งสะอาดหนาพฟก็มีเดียวเนี่เจ้าของนั่งจนเถื่อนอยู่ในมันหลักนี้จาก จักเสตายเหมื่อนไหนไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ว่าความตายจะมาถึงแม้พรุ่งนี้เพราะเราไม่สามารถผัดเพียนกับพระยามัจจุราชผู้มีเสนามากได้เพราะฉะนั้นผู้ใดเป็นผู้ไม่ประมาทเอวังวิหาริมาตาเปิงอโหรัตมะตันทิตังตังเวพระเทกรตโตติสันโตอจิกเตมุนีงุนีเจ้าผู้สงบ กล่าวเรียกบุคคลผู้มีความเพียรไม่เกียจค้านอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนว่าชีวิตเขาเป็นอยู่ได้แม้เพียงคืนเดียวราตรีเดียวก็มีค่าอย่างน่าชม